Channel ค่ะ วันนี้นะคะแอนนี่ก็มีนะคะอยากจะมาแชร์นะคะกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็อยากจะเอามาลงไว้เป็นบันทึกนะคะของตัวเองว่าครั้งหนึ่งเนี่ยตัวเองเคยไปนอนโรงพยาบาลนะคะ เจ็บป่วยถึงขนาดไปนอนโรงพยาบาลเลยนะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแอนนะคะมีอาการป่วยเป็นโควิดนะคะ ก็คือเป็นโรคที่เขาเป็นกันอยู่นะปัจจุบันก็คือเราตามกระแสมากนะคะ เรื่องก็คือมีอยู่ว่าช่วงนั้นน่ะแอนน่ะทำงานโรงงานเนาะแอนก็เข้ากะมีกะเช้ากะดึก มีการ อดนอนบ้างนะคะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยบ้างนะคะ แต่ว่าคือตอนนั้นเราก็ใส่แมสล้างมืออะไรปกตินะ ไม่ได้ว่า ไม่ดูแลตัวเองนะคะ เราก็ดูแลตัวเองเป็นปกติ แต่ว่าก็ไม่ทราบว่าติดมาพอเรารู้ว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขาเป็นเขาโทรมาบอกเนาะแอนนี่พี่เป็นนะหนูอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ช็อกเนาะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ โอเคตั้งสติเป็นก็เป็นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าคือยังไม่ได้ตรวจ แต่ว่ามีที่ตรวจอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำการตรวจเอง และทีนี้มันไม่ขึ้นนะคะ มันขึ้นแค่ขีดเดียวก็คือว่าไม่เป็น แต่ทีนี้เราก็คือไม่ชัวร์เลย เราก็ไม่มั่นใจ เราก็เลยขอให้แฟนเนี่ยพาไปตรวจพรุ่งนี้นะอะไรเงี้ย ระหว่างนั้นก็คือต้องแยกกันนอนกับแฟน คือตัวเราเนี่ยก็ขึ้นไปนอนข้างบน ส่วนแฟนก็นอนข้างล่าง ใจคอก็ไม่ค่อยจะดีแล้วตอนนั้น เพราะว่า คือเพื่อนที่ทำงานด้วยกันน่ะเป็นน่ะหัวเริ่มมันจะเจ็บคอนิดๆอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือเราเป็นจริงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เลยโอเคเช้ามาเราก็ไปตรวจ ระหว่างที่รอการตรวจเนี่ย เริ่มแหละ เริ่มรู้สึกเป็นไข้ เริ่มรู้สึกแบบอ่อนเพลียเพลียมากๆเลย เริ่มเพลีย ทีนี้อ่ะก็ได้ทำการตรวจที่โรงพยาบาลเนาะ ปกติเขาก็ ตรวจเสร็จสรรพแหย่จมูกเรียบร้อย เขาก็ให้กลับมารอที่บ้าน แล้วก็จะมีผล SMS เนี่ยตามมา วันนั้นเนี่ยวันที่ไปตรวจเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 21 นะคะ วันที่ 21 ไปตรวจ แล้วก็ผลก็ออกวันที่ 22 แจ้งมาคุณ ตึสุนิสาเป็นโควิดได้รับเชื้อรอการติดต่อว่าจะมาโรงพยาบาลสนาม โอ้โห แล้วก็อึ้งแล้วไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็เสียใจแล้วก็ไม่คิดว่าจะเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ามันจะเกิดกับเราเนาะ เสร็จแล้ว พอวันที่ 22 ระหว่างนั้นเนี่ยแฟนก็ทั้งต้มสมุนไพรต้มข้าวต้มดูแลอย่างดี นะ พอมาถึงวันที่ 22 เนี่ย ก็อาการก็ยังไม่มีอาการอะไรนะ ก็มีแค่ คือมีอาการแค่วันแรกวันที่ไปตรวจโควิดอะเริ่มมีอาการก็คือว่าเจ็บคอแล้วก็เป็นไข้ตัวร้อนไอนิดหน่อยไอแห้งๆบ้างนิดหน่อยนะคะ พอวันที่ 22 ผลออกเนี่ยก็คือเราไม่มีอาการอะไรแล้วไม่มีอาการอะไรก็คือปกติก็ยังได้รับรสได้รับกลิ่นปกติแต่พอมาวันที่ 23 จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่น จมูกเริ่มไม่ได้กลิ่นเพราะว่าตั้งแต่พอเรารู้ตัวว่าเราเสี่ยงปุ๊บเรานี่กินหอม หอมแดงอะไรที่เขาว่าดีก็หอมแดงจิ้มเกลือก็กินกินตลอดพอทีนี้วันที่ 23 เนี่ยผลออกมาแล้วเอ๊ะทำไม มันกินหอมแล้วมันไม่ได้กลิ่นอะไรเลยหอมโอ้ตายแล้ว รู้สึกแย่มากรู้สึกไม่ดีเลยแล้วก็เลยทางโรงพยาบาลก็ได้ติดต่อกลับมาพอดีนะคะติดต่อกลับมาว่าต้องการไปนอนโรงพยาบาลสนามไหม มีที่ว่างอยู่นะคะตอนนี้อะไรเงี้ยให้ไปดำเนินการไปได้เลยภายในวันที่นี้นี้นะเขาก็แจ้งมาให้เราไปเอง แล้วก็ตกลงว่าโอเคไปเพราะว่าจะได้รับการดูแลด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอไปถึงก็ การใช้ชีวิตอยู่ในนั้นก็คือค่อนข้างที่จะ เป็นที่ของคนป่วยมีคนป่วยอยู่เยอะๆเนาะแล้วก็ไม่ได้รับความ มันไม่ใช่การไปพักผ่อนไปเที่ยวเล่นอะไรอย่างนี้นะมันก็ต้องมีความแบบว่าลำบากบ้างนิดหน่อยเนาะก็ ทุกๆวันเนี่ย ของที่นั่นก็จะเป็นการ ใช้ชีวิตแบบคนป่วยที่โดนกักบริเวณ มันก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าเราก็สามารถผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ แบบทุลักทุเลไหมก็ มันโรงพยาบาลสนามนะคะก็จะต้องมีกิจกรรมที่ต้องทำทุกวันนะคะเช้าเย็น6 โมงเช้าแล้วก็6 โมงเย็นนั่นก็คือการที่เราจะต้องไปวัดความดันตรวจชีพจร แล้วก็เขาก็จะมีใบบันทึกมาให้เราเนี่ยจดบันทึกของตัวเองเนี่ยทุกวันเช้าเย็นนะคะวันละ2 ครั้ง แล้วก็จะมีการตรวจเอ็กซเรย์ปอดเจาะเลือดนะคะประมาณ3 วันครั้ง วันนี้เราก็จะทำวนลูปกันไปในระยะเวลา14 วัน คือทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดนะทุกคนต้องดูแลตัวเองบางคนเนี่ยก็มีลูกมีแบบเด็กน้อยนะคะก็ต้องดูแลลูกด้วยนะ ส่วนการกินกันอยู่นะก็จะเป็นเขาก็จะมีอาหารจัดมาไว้ให้เรากินเนาะแต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยได้รสชาติหรอกคือไม่ได้เลยดีกว่า พอเริ่ม ไม่ได้รสชาติไปประมาณ ไม่ได้กลิ่นไม่ได้รสไปประมาณอยู่เป็นอาทิตย์นะคะก็เริ่มได้กลิ่นเริ่มกลับมาเริ่มได้กลิ่นนิดๆกลิ่นแบบน้ำหอมแรงๆก็คือได้กลิ่นหน่อยๆกลิ่นผงซักฟอกกลิ่นอะไรแบบครีมอาบน้ำเริ่มได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ส่วนรสชาตินี่ก็จะแบบว่าค่อยๆได้เค็ม นิดๆเผ็ดแต่เผ็ดนี่ได้ตลอดแล้วก็ ค่อยๆกลับมากลับมากลับมานะคะจนแบบว่าครบ14 วันก็ยังไม่ถือว่าครบ 100% แต่คือมันดีขึ้นนะคะแล้ว พอครบ 14 วันเนี่ยแอนก็ออกมาจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วันก็คือไปทำงานเลย เพราะว่าหมอเนี่ยเขาวินิจฉัยแล้วว่าเราไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรมากมาย คือว่า ไม่ได้เป็นอะไรแทรกซ้อนเยอะค่ะสามารถแบบไปทำงานได้เลย แต่การทำงานของเราเนี่ยเป็นการทำงานที่ต้องใช้แรงแรงมากๆ ก็คือว่าใช้พละกำลังของเราแบบทำงานอยู่ในเวลาทั้งหมด 12 ชั่วโมง ก็คือการทำงานโรงงานของเรานั่นเอง ซึ่งพอมาทำงานวันแรกเนี่ยเรารู้เลยว่าร่างกายของเราไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามีการหอบเหนื่อยง่าย จากแต่ก่อนเนี่ยเราเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็อึดบึกบึนแข็งแรงมาก คือตอนนี้ก็คือทำนิดทำหน่อยก็คือเหนื่อยหอบอะไรเงี้ย ก็คือรู้ตัวเองเลยว่าร่างกายเนี่ยมันแย่จริงๆนะคะ ปอดเปิดอะไรอย่างนี้ หลังจากออกมาจากโรงพยาบาลได้เนี่ยเราก็พยายามกินอะไรที่มันบำรุงฟื้นฟูตัวเองนะคะ พวกน้ำกระชายน้ำสมุนไพรหรือว่าผลไม้อะไรต่างๆ ก็คือกินของที่มีประโยชน์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็หายเกือบ 100% แล้วก็คือหายแหละ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตรวจแบบละเอียดข้างในนะ แต่คือสภาพความรู้สึกของเราตอนนี้ก็คือว่าเราหายดีแล้วนะคะ เพราะว่าทำงานอะไรก็คือค่อนข้างปกติ เข้ากะได้ปกติเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะมีแบบว่า นานๆทีนิดหน่อยถ้าทำงานหนักจริงๆอะไรเงี้ยอดนอนจริงๆก็คือว่าจะไม่ไหวจะไม่ได้แบบว่าแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อน ก็คืออยากให้ทุกคนนะคะ อยากฝากให้ทุกคนเนี่ยดูแลตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มกันจริงๆนะคะ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ให้มีคุณค่ามีความสุขที่สุดนะคะ เพราะว่าคือการที่ได้ไปนอนโรงพยาบาลครั้งนี้ก็คือสอนให้แอนรู้เลยว่าการหาเงินเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับการหาสุขภาพดีๆให้กับตัวเองนะคะ คิดว่าเราเนี่ยต้องทำงานต้องหาเงิน แต่ว่า เงินที่ได้มาเนี่ยต้องเอามาใช้รักษาตัวเอง ที่โรงพยาบาลสนามมันก็หลังจากออกจากโรงพยาบาลสนามก็เลยว่าเปลี่ยนความคิดเลยนะคะดูแลตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็หาเงินให้น้อยลง แต่ว่าก็ต้องหาเงินเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าชีวิตเราคนจนเนาะก็ต้องดิ้นต่อไปค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกชีวิตนะคะ สู้ชีวิตกันต่อไปค่ะ สู้ๆค่ะ